สวัสดีครับ วันนี้เจอปัญหาอีกแล้วนะฮะวันนี้ฝาชีหูหักนะครับ ใช้งานกันโหดเหลือเกินนะ คำว่า DIY นะครับก็คือการทำอะไรก็ได้ด้วยตัวเองง่าย ๆนะครับ หรือว่าเราสามารถซ่อมแซมสิ่งที่มันชำรุด ได้ด้วยตัวเองนะครับ ด้วยวัตถุ ต่างๆนะครับ ที่เราหาได้ภายในบ้านนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นสาย THW นะครับ มันคือสายไฟ
ผมจะสรุปง่ายๆ ให้ฟังดังนี้นะครับสำหรับไฟบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะมีสาย VAF คือสายที่หุ้มด้วยฉนวนสีขาวนะข้างในมี 2 เส้น อันนี้เห็นบ่อยเลยนะครับ แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือสาย VAF-G ก็คือเหมือนไอ้ตัวแรกนั่นแหละ แต่ว่ามีสายกาวเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนสาย THW นะครับเป็นสายที่เดินภายในท่อสำหรับงานเดินสายไฟที่ฝังอยู่ในผนังนะครับ หรือเดินลอยภายในท่อต่างๆนะครับก็คือสายตัวนี้แหละ ซึ่งเราสามารถซื้อแยกเป็นเส้นๆสีๆได้เลยนะครับ
เจ้าสายตัวเนี้ยที่ผมได้เลือกนำมาใช้นะครับ ก็คือมันมีความตัน แล้วตัวเนี้ยผมใช้สาย THW ของแบรนด์ BCC นะครับ ซึ่งทองแดงเต็มนะครับ พอทองแดงเต็มเสร็จเกิดอะไรขึ้นครับ ผมงอยังไงมันก็ไม่คืนตัว จะใช้คู่กับคีมตัวนี้ เพราะว่ามันสามารถต่อสายไฟได้แบบ ง่ายได้เลยนะครับ ดูนะ นี่นะครับ หรือจะตัด ทำอะไรได้หลายอย่างเลยครับผมคีมตัวเนี้ยซื้อมาหลักสิบเองนะครับ แต่โอ้โหโคตรดีเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะ อยากให้ผมรีวิวนะครับ คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ หรือท่านใดใจร้อนคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับ โอเค จะซ่อมฝาชียังไงไปดูกันเลย โอเคนะครับ เมื่อได้ฝาชีมาแล้วก็ชำรุดลักษณะนี้นะครับ ให้ลอง หงายนะครับขึ้น เราจะเห็นด้านในนะครับ เขาจะมีหัวเห็ดหัวบักนะครับ ก็ให้ทำการใช้คีม เนี่ยอะไรก็ได้แต่ตัวเนี้ยปากมันแหลมๆนะดึงออกหรือตัดออกได้เลยครับหรือหักออกได้เลยเนี่ยผมหักออกเลยนะครับ เนี่ยหักออกได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วง่ายเลยทีนี้ไปดูกันต่อ
ตัวนี้นะครับเป็นสาย THW ขนาด 2.5 square มิลนะครับ ทองแดงเต็มเปี้ยเลยนะครับผม ซึ่งเป็นสายไฟที่ผมเหลือจากการเดินไฟให้บ้านพ่อตานะครับ ลองแหย่เข้าไปดูนะครับ ให้ตัวได้ดีรูนี้นะครับ หงายฝาชีขึ้น เราจะเห็นแล้ว ว่าเราจะล็อกยังไงนะครับ ก็นำคีมนะม้วนมาเลย ประมาณนี้แล้วสายตัวนี้ค่อนข้างหนาค่อนข้างแข็งนะครับ ผมจะม้วนเป็นวงกลมนะครับ เพราะว่ามันจะได้ รับแรงดึงได้ดีนะครับผมเนี่ย แล้วยิ่งทองแดงเต็มอย่างนี้นะ โอ้ถ้าแค่ยกขึ้นยกลงนะครับ ไม่เอาไปฉุดกระชากลากถูมันมากนะครับ มันก็คงไม่หลุดนะ ได้แล้วเห็นไหมพอปล่อยเสร็จมันไม่หลุดแล้ว นะครับ แม่บ้านก็สามารถค่อยๆทำตามได้นะครับ ถ้าเกิดมีสายไฟที่บ้านนะครับผมต่อไปกลับ ฝาชีขึ้น ก็นำอีกด้านหนึ่งนะครับ งอเข้าไปเลยนะครับ เป็นหูฮะเข้าไปในรูนะครับ ก็จะได้รูแล้วครับ นำมาผูกกันก็ได้นะ เป็นห่วงส่วนตัวผมก็ มันไม่ถึงอ่ะ อันนี้มันเป็นเศษที่เหลือจริงๆนะครับ ก็จะม้วนเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถูกใจแม่บ้านแน่นอนครับ โอเคครับ
โอเคนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะฮะ ดีกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับ เพราะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยโอ้โหใช้งานลำบากมากนะ ต้องขยุมนะครับ ทีละสองนะแล้วก็ดึงขึ้นดึงลงนะครับ ซึ่งก็ง่ายเลยนะครับผมเพราะได้ทองแดงดีนะครับ แล้วก็เจ้าครีมตัวเนี้ยราคาไม่ถึง100นะครับ เหมาะกับการซื้อติดบ้านไว้จริงๆเลยครับผม ถ้าท่านใดสนใจอยากให้ผมรีวิวคอมเมนต์มาได้เลยใต้คลิปวิดีโอนี้ แต่ถ้าท่านใดใจร้อนนะ ผมได้ทิ้งลิงก์ นะครับ เจ้าตัวนี้เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ